ยังมีเจ้าตุ๊กตาตัวน้อยที่น่าสงสารอยู่ตัวหนึ่ง เจ้าของทิ้งมันไว้และไม่กลับมาดูแลมันอีกเลย ซึ่งเจ้าของได้ย้ายบ้านไปนานแล้ว ฝุ่นเกาะตามลำตัวของมันจนดูมอมแมม ช่างน่าสงสารมาก วันหนึ่งมีลมพายุพัดมา พัดแรงมาก จนเจ้าตุ๊กตานั้นตกลงมา จากขอบหน้าต่างซึ่งสูงมากทีเดียว มันร่วงลงมา น่าหวาดเสียวมากเลย มันจะเป็นอย่างไรบ้างเนาะ แต่โชคดีที่มีกอหญ้ารับร่างของมันไว้ เจ้าตุ๊กตาตัวนี้จึงตกอยู่บนกอหญ้า เด็กน้อยมีมี่เดินผ่านมาเห็นตุ๊กตานอนตกอยู่บนกอหญ้า มีมี่นึกแปลกใจว่าเจ้าตุ๊กตาตัวนี้เป็นของใครนะ ทำไมถึงทอดทิ้งให้ตกอยู่บนพื้นที่เปียกชื้น ดูสิตัวดำปิ๊ดปี๋เลย มีมี่จึงเข้าไปดู ด้วยความสงสาร มีมี่จึงร้องไห้ออกมา เจ้าตุ๊กตาจ๋า ฉันจะดูแลเจ้าเอง ไม่ต้องเสียใจนะ เราจะไปอยู่ด้วยกันนะ ฉันจะทำความสะอาดให้ เราจะเป็นเพื่อนกันตลอดไป ไม่ต้องร้องไห้นะจ๊ะ